เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาดูรีวิว skin ปืนใหม่กันครับ รอบนี้ไม่ใช่ skin ปืนระดับตำนานนะ เป็น skin ปืนระดับรองลงมาครับ ซีรีส์เดียวกับตัวละครใหม่ล่าสุด ดาชานั่นเอง Party Animal คือชื่อของ skin ปืนซีรีส์นี้นะครับ มาในรูปแบบกล่องสุ่ม ซึ่งข้างในนี่ก็มีหลายปืนเลยเนี่ย มีอักมี Woodpecker damage 1แม่นยำ1แล้วก็มี M500 damage 1ลบ reload 1 magazine 1แล้วก็ SCAR ลั่น1 mag 1ลบความเร็วเคลื่อนที่ลง 1 ซึ่งความสามารถแต่ละปืนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมต้องการจะรีวิวก็คือ skin ปืน M500 กระบอกนี้นั่นเอง สีสันจัดจ้านมาก แต่ว่าก่อนที่จะรีวิวกันก็ต้องสุ่มกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งพูดถึงเรื่องสุ่มช่วงนี้ ผมนี่เป็นเศร้าเลย คือดูเพชรผมสิครับ เหลือไม่ถึงพันเนี่ย เหลืออยู่ 958 เพชร เอาสัก 10 กล่องก่อนละกัน หวังว่าคงจะออกบ้างนะ M500 จัดมาครับ โอ้โห 3 วัน โอ้โห 3 วัน 7 วัน เอาก็ยังดี ได้ชั่วคราวก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ คือช่วงนี้รู้สึกจะทำอะไรก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ ตั้งแต่เพชรไม่มีเนี่ย เริ่มเข้าใจความรู้สึกของสายฟรีก็วันนี้นี่แหละ ผมว่าสปอนเซอร์เพชรต้องมาแล้วล่ะนะ จังหวะนี้ skin นี้ครับ มาพร้อมความสามารถ damage 1ลบ reload 1แล้วก็บวก magazine 1ก็ดีนะ ได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้ง magazine แปลว่าลูกกระสุนเยอะกว่าแน่นอน ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบความแรงกันก่อนเลยละกันว่า damage 1เนี่ยมันทำให้ปืนกระบอกนี้ยิงแรงขึ้นมาขนาดไหน ฝั่งด้านซ้ายคือปืนที่ใส่ skin ส่วนด้านขวาเนี่ยไม่ได้ใส่ skin นะครับ และผมจะทดสอบยิงเป้าให้ขึ้น damage สีเหลือง มาดูความแตกต่างกันครับ จะเห็นว่า damage ด้านซ้ายแรงกว่าชัดเจน นัดละ 48 แรงกว่าด้านขวาถึง 3 หน่วยด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดู damage สีแดงกันบ้าง จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ย damage 247 ส่วนด้านซ้าย damage 264 นะครับ ก็แรงแตกต่างกันถึง 17 หน่วยเลยนะ ถ้าเกิดว่ายิงหัวเนี่ย ทีนี้มาดูความเร็วในการ reload กันครับว่า 2 กระบอกนี้จะแตกต่างกันขนาดไหน มองทันกันไหมฮะ จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ย reload ไวกว่านิดนึงนะ เพราะว่าปืนที่ไม่มี skin เนี่ยมันไม่โดนลบความเร็ว reload นะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันจะโดนลบ reload ลง1แต่ผมว่ามันก็มองเกือบไม่ออกอะ่ะ ถ้าไม่ได้มาทำภาพเปรียบเทียบกันแบบนี้ผมว่าคุณผู้ชมมองไม่ออกแน่นอนนะฮะว่ากระบอกไหน reload ช้ากว่ากัน ก็ผมสรุปให้เลยสำหรับ skin นี้ ถ้าเอาไปเทียบกับปืนที่ไม่มี skin เนี่ยมันดีกว่าชัดเจนครับ เพราะว่ามันทั้งยิงแรงแล้วก็ได้กระสุนเพิ่มมาอีกนัดหนึ่ง ส่วนความเร็ว reload เนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ก็ถ้าใครเงินเหลือเพชรเหลืออยากจะได้ปืนที่แรงๆสีสันสวยๆก็จัดไปนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเพชรมาเติมนะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเวลาใช้งานจริงมันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ เล่นได้เหมือนกันมันอยู่ที่คนเล่นอยู่ที่คนใช้มากกว่า เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูในโหมด 4v4 นะครับวันนี้เจอใครครับเนี่ยกูกากเว้ย55 <laughs> กูกากเว้ย55มากากไม่กลัวกลัวเกรียนมากกว่าตามมาเพื่อน ปัง เล่น M500 มันต้องพยายามยิงหัวนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสยิงศัตรูตายได้ภายในนัดเดียว หัวแตก ซ้ำมันเพื่อนซ้ำมัน เอา วิ่งไปไหนแล้วนะนึกว่าจะช่วยกันซ้ำ นายยิงใครอะเพื่อน หัวแตก นิ่งไว้ก่อนเพื่อน เราแก้แค้นให้แล้ว โอ้เราก็นึกว่านายตั้งชื่อเล่นๆสงสัยจะกากจริง อะไรนะ อยู่ตรงคอนเทนเนอร์เหรอ ตัวนี้หรือเปล่าเพื่อน ยิงมันเพื่อน ยิงมัน เราเชื่อแล้วว่านายกากจริง ล้อเล่นนะล้อเล่น คือทุกคนก็มีความเก่งในตัวเองแหละก็ไม่มีใครกากไปซะหมดหรอกนะครับบางทีเราเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเทพเจ้าเล่นเก่งอย่างงุ้นอย่างนี้แต่เราลงมาเล่นแล้วเรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วนะเอาใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งมาต่อยเรา ไหนดูดิว่านายกากจริงหรือเปล่าโอ้ไม่กากนะเนี่ย damage 200นะทำเป็นเล่นไป มาเพื่อนตามมาเดี๋ยวเราจะพานายไปยิง นายวิ่งแบบติดๆเราเลยนะนายอย่าวิ่งห่างนะ ตามมาเพื่อนมันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ที่ฐาน หัวแตก ยืนนิ่งอย่างนี้นี่ M500 นี่ชอบเลยหัวแตก264น่าจะไม่ได้ใส่หมวกนะแก๊งนี้ ถ้าไม่ได้ใส่หมวกเนี่ย M500 มันจะยิงนัดเดียวแตกนะครับแต่ถ้าหมวก2เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าจะแตกหรือเปล่า M500 มันเบากว่าปืน Desert Eagle นะครับ เอาละตัวสุดท้ายเพื่อน ตามหาเลยตามหาเลย หัวแตก ยืนนิ่งอย่างนี้พี่ชอบ แต่เอาตามจริงยุคนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่น M500 กันเท่าไหร่นะก็มีเล่นแค่เกมแรกนะครับเพราะว่าเกมที่2เป็นต้นไปนี่เขาก็จะเล่นพวก Desert กันหมดแล้วเพราะว่า Desert มันยิงแรงมากยิงไกลมาก เข้าหัวนัดเดียวร่วงหมวกอะไรก็เอาไม่อยู่ โอ้โห thank you นะเพื่อนเอา AK มาทิ้งให้ นี่นายไม่กากนะเนี่ยนายซื้อปืนแจกเพื่อนเนี่ยนายช่างเป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆแต่ว่า sorry นะวันนี้เราจะต้องเล่น M500 ทั้งเกม เราอาจจะเก็บ AK ของนายไม่ได้ เพราะว่าเรามารีวิวปืน ตามมาเพื่อน เดี๋ยวเราจะพานายไปยิงให้หมดตี้เลย ตี้นี้ผมรู้สึกว่าเขาเริ่มจะ ไม่บวกแล้วนะ เริ่มจะแอบแล้วนะ ตามมาเป็นขบวนเลย <laughs> พอบอกตามมาก็มาจริง เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดอ่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ฐานบอหรือว่าอยู่กลางเมือง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อน หัวแตก ทำไมเขาไม่ซื้อหมวกกันเลยครับเนี่ย จริงหมวก2มันน่าจะกันได้นะผมว่า เฮ้ย อยู่มุมนู้นเพื่อนบ้านแอลบ้านแอล
อยู่ตรงเราหมดเลยสามตัว
โอเครู้เรื่องเสียงน่ารักกับเบอร์2เบอร์2มีแฟนยังจ๊ะ
ระวังนะเพื่อนมันเล่นลูก
โอเคเพื่อนได้เลยเพื่อน เราจะอยู่ไกลๆแล้วไม่เข้าไปใกล้หรอก เพื่อน หัวแตกหนึ่งเพื่อน มารอตรงนี้ก็ได้มั้ง ขึ้นบ้านเลยเหรอ จังหวะนี้กูกากขึ้นไปชาร์จบนบ้านเอ้ากู กากไว้ล่วงโอ้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาซองควงเขาซองควงผมขึ้นไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยผมนี่จะเป็นกูกาก2เลย นั่นไง บอกแล้วว่ารอตรงนี้ก็ได้ แม่นี่มันลายนะยิงตี้ผมเหรอ ยิงตี้ผมเหรอ หัวแตก คนนี้มีหมวกนะครับเข้าแค่145เองอะแต่เลือดเขา น่าจะไม่เต็ม เป็นไงเพื่อนจำไว้นะที่หลังอย่าวิ่งไปห้าวกับซองควง <laughs> ซองควงทะลวงไส้ M500 มันเป็นปืนที่ต้องเล่นระยะนะครับ โอ้ย thank you กูกากูเอาไอวอลมาแจกอีกแล้วว่ะ นายนี่สายเปย์จริงๆเลยอะเนี่ยเมื่อกี้ให้ AK รอบนี้ให้ไอวอล มาตามมาเพื่อน 3-0 ละ เกมนี้เราจะปิดเกมกันด้วยสกอร์ 4-0 อุ้ยโดนนั่นนะโดนนั่นนะ189มีปืนปะเนี่ยนายทำไมเดินตัวเปล่า อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยอยู่ในไอวอลเนี่ย ถมเลยถมเลยถมเลย ถมเลย อุ้ย เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะ คนนี้หมวก2นะครับนัดเดียวไม่ตาย อุ้ย ดีนะยิงซ้ำทัน สวย หลังไอ้วอลตัวหนึ่ง ลงล่างไปแล้วครับ พลาด M500 ถ้ายิงตัวมันก็จะแป๊กๆแบบนี้นะครับแต่ถ้ายิงเข้าหัวนี่มันจะสวยมากเลย ตุ้ม โถมันเพื่อนเดี๋ยวเราอ้อมล่างให้เอา <laughs> กูกากเว้ย กูกากล่วงอีกแล้ว สวยครับ คือจริงๆผมว่าเขาก็ไม่ได้กากนะ สังเกตได้จากเมื่อกี้ตอนเล่นน่ะ จะเห็นว่าเขาแบบวิ่งเกาะกลุ่มอยู่ใกล้ๆเพื่อนตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้นะว่าเป็นสิ่งที่ดีในโหมด 4v4 นะ ก็ผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งละกันหลังจากได้ลองใช้ M500 skin นี้นะครับ มีข้อสังเกตตรงที่ว่าเวลาเจอคนใส่หมวก 2 และเอาปืนยิงหัวเขาเนี่ย ถึงจะใส่ skin มันก็ยิงนัดเดียวไม่ตายอยู่ดีนะครับ ต้องซ้ำ2นัดเขาถึงจะร่วง คือจำนวนนัดที่ยิงเนี่ยมันเท่ากับปืนที่ไม่มี skin เลยแหละ ก็ถ้าใครหวังจะพึ่ง skin เนี้ยให้มันยิงหัวนัดเดียวแตกเนี่ย มันยังไม่ตอบโจทย์นะครับ สู้เปลี่ยนไปเล่น Desert Eagle อะไรอย่างนี้ดีกว่านะ เห็นผลชัดเจนกว่าแน่นอน skin นี้มันเหมือนกับมาเป็นสีสันเป็นลูกเล่นในเกมมากกว่านะฮะ ใครเงินเหลือเพชรเหลือก็จัดไปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so